ไข้อีดำอีแดง ซึ่งเป็นเชื้อเดียวกับที่ก่อให้เกิดไข้หวัดเจ็บคอ โรคนี้พบได้บ่อยในเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ปีครับ และแพร่กระจายได้ง่ายผ่านการสัมผัสละอองฝอยจากไอหรือจามของผู้ติดเชื้อ อย่างไรก็ตามโรคนี้สามารถพบได้ในผู้ใหญ่เช่นกัน โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หรือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อไข้อีดำอีแดงเกิดจากสารพิษที่แบคทีเรียสเตปโตคอคคัสกลุ่ม เอ สร้างขึ้น ซึ่งสามารถแพร่กระจายได้ผ่านละอองฝอยจากการไอ จาม หรือการพูดคุยใกล้ชิดกับผู้ป่วย รวมถึงการสัมผัสสารคัดหลั่งจากแผล หรือของใช้ส่วนตัวของผู้ติดเชื้อ เช่น ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ หรือช้อนส้อมนอกจากนี้การสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนเชื้อโรค แล้วนำมือมาสัมผัสปาก จมูก หรือดวงตา ก็อาจเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อได้ครับ การกลับมาระบาดของไข้อีดำอีแดง หนึ่งในสาเหตุสำคัญ คือการผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งเอื้อต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การเปิดเรียนตามปกติ และการรวมกลุ่มของเด็กๆในสถานศึกษา ส่งผลให้เชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสกลุ่ม เอ สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วในหมู่เด็กวัยเรียนจากข้อมูลของกรมควบคุมโรคตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยโรคไข้อีดำอีแดงจำนวน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย ปัจจุบันยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต สำหรับสถานการณ์ในต่างประเทศพบว่าประเทศในแถบยุโรปและประเทศญี่ปุ่นมีรายงานการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโรคติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสชนิด เอ ซึ่งรวมถึงโรคไข้อีดำอีแดงด้วยเช่นกันครับอาการของไข้อีดำอีแดงมักเริ่มต้นภายใน หนึ่งถึงสี่ วันหลังได้รับเชื้อ โดยผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงตั้งแต่ สามสิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียสขึ้นไป ร่วมกับเจ็บคอ กลืนลำบาก ต่อมทอนซิลอักเสบ มีหนองปกคลุม มักพบผื่นแดงที่มีลักษณะสากคล้ายกระดาษทราย เริ่มจากลำคอ หน้าอก แล้วกระจายไปทั่วร่างกาย ร่วมกับลิ้นแดงจัด คล้ายผลสตรอเบอรี่ ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของโรคนี้ครับ บุคคลบางกลุ่มอาจมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปได้แก่ เด็กที่อยู่ในโรงเรียนหรือศูนย์รับเลี้ยงเด็ก รวมถึงบุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับเด็ก เนื่องจากมีการสัมผัสใกล้ชิดกัน ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เช่นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือผู้ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน สมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน ผู้ที่มีประวัติการติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสกลุ่ม เอ บ่อยครั้งปัจจุบันโรคไข้อีดำอีแดงยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค แต่สามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะครับ ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการลุกลามของเชื้อไปยังบริเวณใกล้เคียง หูชั้นกลางอักเสบ ต่อมน้ำเหลืองที่คออักเสบ ฝีรอบต่อมทอนซิล ฝีหลังคอ การติดเชื้อในเนื้อเยื่อชั้นลึกบริเวณคอ การติดเชื้อในกระแสเลือด ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกัน มักเกิดขึ้นหลังจากการติดเชื้อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ และอาจนำไปสู่ภาวะร้ายแรง ได้แก่ ไข้รูมาติก และโรคหัวใจรูมาติก ไตอักเสบเฉียบพลันหลังจากการติดเชื้อสเตรปโตคอคคัส ที่อาจทำให้เกิดภาวะไตวาย เราสามารถป้องกันโรคได้โดยปฏิบัติตามแนวทางสุขอนามัยที่ดีครับ คือหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำสะอาดเป็นประจำ รักษาสุขอนามัยโดยการทำความสะอาดพื้นผิวที่อาจปนเปื้อนเชื้อโรค หลีกเลี่ยงการใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ หรือช้อนส้อม สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ในที่สาธารณะ หรือเมื่อมีอาการเจ็บคอ หากพบผู้ป่วย ควรแยกตัวออกจากเด็กคนอื่นๆ หรือผู้ร่วมงาน และให้หยุดเรียนจนกว่าจะได้รับยาปฏิชีวนะครบตามกำหนด พร้อมทั้งพักฟื้นจนกว่าอาการจะดีขึ้น เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ ทั้งนี้ควรรีบไปพบแพทย์ หากมีอาการผิดปกติหรือเข้าข่ายสงสัยโรค เพื่อรับการดูแลและรักษาอย่างเหมาะสมครับ